ประสบการณ์ที่ยูกิอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็คือประสบการณ์การสอบไม่ติดรอบแรกค่ะความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่พอยูกิรู้สึกว่าด้วยความที่ยูกิพอมั่นใจแล้วค่ะยูกิจะขาดการฝึกซ้อมทำให้แบบ performance ในวันนั้นยูกิไม่ดีเท่าที่ควร สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ SOP ค่ะ หรือว่า Statement of Purpose นะคะยูกิเป็นคนที่ไม่เก่ง writing เลยค่ะ ก็เป็นอีกสาเหตุว่าทำไมยูกิถึงไม่อยากมารอบ2นะคะ พี่เขาจะมีการสอนให้เราคิดแบบเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะว่าแบบ paragraph แรกเราควรใส่อะไรควรมีเทคนิคควรมีการแบบดึงใจผู้อ่านยังไงให้เขาแบบสนใจในงานเขียนของเราค่ะ ซึ่งยูกิมองว่าแบบวิธีการที่พี่สร้อยสอนนะคะมัน work มากๆค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอบเข้า BALAC นะคะ ก็คือ Interview นั่นเองค่ะต้องบอกว่ายูกิได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของ Interview BALAC ว่าเป็นคณะที่สามโหดมาก ซึ่งไม่เถียงเลยค่ะว่าโหดจริงๆคำถามที่เขาถามก็จะเป็นสิ่งที่แบบเราไม่คาดคิดมาก่อนยูกิชอบที่พี่เขาดึงความเป็นตัวเองของเราออกมามากๆค่ะ เหมือนที่สโลแกนที่พี่เขาบอกว่าแบบ be the best version of yourself อะค่ะ พี่เขาแบบให้ feedback แบบจัดเต็มมากของแต่ละคนนะคะยูกิชอบ session นี้มากๆเลยค่ะ คือสถานการณ์ที่พี่เขาแบบจำลองให้ยูกิค่ะมันค่อนข้างแบบเหมือนในตอนที่สอบจริงมากๆ คือ reaction จากตอนที่ยูกิสอบเสร็จรอบแรกคือแบบหน้าแบบเออติดติดติดไหมนะ แต่รอบนี้คือแบบ แม่หนูว่าแบบหนูยิ้มอะอาจารย์ดูแบบชอบหนูนะ แล้วก็แบบเพิ่งมารู้ตัวว่าอ๋อ PGS ก็ติดเหรอแบบแล้วก็แบบก็ช็อกอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ ชื่อยูกินะคะ ตอนนี้ยูกิติดคณะ BALAC แล้วก็ PGS จุฬาค่ะ ก็คือคณะอักษรศาสตร์อินเตอร์จุฬาแล้วก็คณะรัฐศาสตร์อินเตอร์จุฬานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ยูกิก็จะมาแนะนำการเตรียมตัวเข้ารอบ2สำหรับคนที่ไม่ผ่านรอบหนึ่งมาก่อนนะคะ จะเป็นยังไงก็ติดตามชมได้เลยค่ะ สำหรับ background ของยูกินะคะก็เลยยูกิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ยูกิเรียนโรงเรียนไทยมาตลอดเลยค่ะ โดยยูกิจบจากโรงเรียนราชินีบนนะคะ แล้วก็ยูกิเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ ซึ่งตอนเด็กๆนะคะยูกิรู้สึกว่ายูกิเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบอ่านพอสมควรนะคะเพราะอ่านหนังสือการ์ตูน อ่านนิยาย อ่าน fic หรือว่าการฟังเพลงต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ และยูกิรู้ตัวเองว่าแบบยูกิเป็นคนที่แบบชอบภาษาอังกฤษมากๆค่ะด้วยด้านภาษาค่ะยูกิรู้สึกว่าเป็นวิชาที่ยูกิแบบ enjoy มาตลอดแล้วยูกิชอบอ่านชอบเจอแบบ reading ภาษาอังกฤษชอบ speak ชอบคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบตอนม.ปลายยูกิตัดสินใจเลือกเรียนศิลป์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งพอยูกิได้มาดูหลักสูตรของ BALAC แล้วค่ะยูกิก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยนี่คือคณะที่เราอยากเข้าค่ะ คือยูกิอะค่ะเป็นคนที่แบบเห็นถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ จากพ่อจากแม่จากคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยูกิก็เลยมองว่าแบบมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับการที่แบบจะทำให้แบบสองประเทศอะค่ะหรือว่าแบบกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะแบบมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบทำให้เราแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวอะค่ะ ซึ่งก็รวมถึงอาชีพที่ยูกิทำในอนาคตนะคะ ก็คือการทำงานใน Embassy อะค่ะทำงานในฐานะล่ามหรือว่าเป็น coordinator ค่ะ ซึ่งแบบอยากทำงานในที่ที่แบบมีชาวต่างชาติเยอะๆ แล้วก็ที่ต้องใช้การ communication การใช้ภาษาค่ะ ซึ่งยูกิมองว่า BALAC มันเหมาะมากๆ เพราะว่านอกจาก BALAC จะสอนเรื่องของแบบจะมี concentration ของ global studies นะคะ BALAC อะค่ะจะเน้นในเรื่องของ humanities ในเรื่องของ culture ค่ะ ซึ่งยูกิรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆค่ะในการที่จะทำงานกับผู้คนที่มันหลากหลายจริงๆค่ะ อีกประสบการณ์ที่ยูกิอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็คือประสบการณ์การสอบไม่ติดรอบแรกค่ะ ซึ่งประสบการณ์นี้นะคะ เป็นประสบการณ์ที่แย่มาก แล้วก็แบบทำยูกิร้องไห้เป็นเดือนเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ยูกินะคะ ความมั่นใจก็ไม่ได้สูงตั้งแต่แรกค่ะ แต่ความมั่นใจที่ยูกิมีค่ะ ก็จะมาจากคุณพ่อคุณแม่มาจากเพื่อนๆที่แบบคอย support เราว่าแบบเฮ้ยยูกิทำได้นะยูกิเก่งนะยูกิแบบความสามารถนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วยูกิก็แบบเตรียมคะแนนมาตั้ง 1 ปีค่ะ โดยยูกิยื่นคะแนน IELTS 7 แล้วก็ SAT Verbal 650 นะคะยูกิก็เลยมองว่าแบบคะแนนเราก็พร้อมและBALAC รอบนี้ค่ะ รอบหนึ่งมันรับ 90 คนนะคะมากกว่าปีที่แล้วตั้ง 10 คนทำไมยูกิจะไม่ติดถูกไหมคะด้วยความที่เราคิดอย่างเงี้ยค่ะ บางทีผลลัพธ์มันอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิด ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ โดยพอยูกิรู้ว่ายูกิสอบไม่ติดรอบแรกก็เสียใจแบบเสียใจจริงๆค่ะ ไม่เคยแบบเสียใจอะไรขนาดนี้มาก่อนนะคะ เราก็แทนที่เราจะแบบโทษอย่างอื่นหรือโทษแต่ตัวเองค่ะ เรากลับมามองตัวเองอีกครั้งว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ซึ่งยูกิก็อยากจะมาแชร์สิ่งที่ยูกิทำผิดไปนะคะหนึ่งคือเลยคือการฝึกฝนค่ะ พอเรามั่นใจใช่ไหมคะความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่พอยูกิรู้สึกว่าด้วยความที่ยูกิพอมั่นใจแล้วค่ะยูกิจะขาดการฝึกซ้อม ก็ยูกิทำได้อะไรเงี้ยค่ะ พอยูกิไปสอบจริงๆยูกิกลับพบว่ายูกิมีความประหม่ามีความแบบสติหลุดแล้วก็แบบพูดติดอ่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้แบบ performance ในวันนั้นยูกิไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็พอเราเรียนรู้มาแล้วค่ะ เราก็จดจำข้อพวกนี้แล้วก็ไปพัฒนาต่อรอบที่ 2 ค่ะ พอยูกิตัดสินใจว่ายูกิจะมาสู้ต่อในรอบที่ 2 นะคะ สิ่งที่ยูกิจะทำต่อไปก็คือการหาที่เรียนพิเศษค่ะ คือจะบอกว่าสำหรับครูพี่สร้อยค่ะยูกิรู้จักมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้ follow Instagram มาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบดูอะไรขนาดนั้น เพราะยูกิเห็นว่าเป็นแบบเป็นสถาบันที่รับสอนติวอินเตอร์ยูกิก็เลยแบบ follow ไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอยูกิแบบไม่ผ่านรอบแรกใช่ไหมคะยูกิก็เลยไปขอคำปรึกษากับคนที่แบบผ่านรอบแรกมาค่ะแบบเขาไปเรียนที่ไหนกัน แล้วก็มีเพื่อนยูกิคนหนึ่งเขาก็แนะนำครูพี่สร้อยมาว่าแบบเขาแบบโอเคนะเขา take care แล้วเขาแบบโอเคเลยอะไรเงี้ยสำหรับเพื่อนเขายูกิก็เลยตัดสินใจว่าโอเคค่ะยูกิจะลงเรียนกับที่นี่อะไรอย่างงี้ Requirement ของคณะนอกจากที่เราจะต้องเตรียม SAT แล้วก็เตรียม IELTS นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ SOP ค่ะ หรือว่า Statement of Purpose นะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะเป็นจดหมายยื่นไปให้ทางคณะว่าทำไมเราถึงอยากเรียนที่BALAC นะคะ จริงๆยูกิก็มีเขียนไว้แล้วฉบับแรกที่ยูกิส่งไปรอบแรกนะคะ แต่ยูกิรู้สึกว่าในรอบนี้ค่ะยูกิจะเขียนแบบให้เป็นตัวเองมากกว่าเดิม เขียนให้ดีกว่าเดิม ก็เลยแบบโละทิ้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มาเขียนกันใหม่ค่ะ โดยเทคนิคในการเขียน SOP นะคะสำหรับยูกิค่ะ คือใส่ความเป็นตัวเองแล้วก็ใส่ความ unique ค่ะ สิ่งที่แบบคนอื่นไม่น่ามีแต่เรามีค่ะ โดยยูกิเขียนไปใน paragraph น่าจะเป็นเรื่องของประวัติยูกิคร่าวๆค่ะ โดยยูกิใช้ในเรื่องของ
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกันความแตกต่างของพ่อและแม่อะไรเงี้ยค่ะพยายามใช้ SOP แล้วก็
Make sure แบบเราใส่ความเป็นตัวเองไปมากๆค่ะ พยายามอย่าใส่แบบ achievement หรือแบบประวัติของตัวเราเล่ากันไปว่า
เฮ้ยเราแบบเป็นคนอย่างนี้เรียนจบอันนี้ประสบการณ์ทำกีฬาด้านนี้เก่งกีฬาอันนี้ทำนู่นทำนี่
อย่าใส่หมดนะคะ เพราะแบบมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่แบบเราอยากเข้า BALAC เหมือนเรามาขายตัวเองค่ะ แต่ก็สิ่งที่ BALAC อยากจะดูคือเหตุผลที่เราแบบอยากเข้าคณะนี้ค่ะยูกิก็เลยแบบก็ list เป็นเหตุผลมายาวๆว่าแบบเออเราอยากเข้านี้เพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ให้กรรมการรู้สึกว่าแบบเอ้ยเด็กคนนี้น่าสนใจ แล้วก็เด็กคนนี้มีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ คอร์สแรกที่ยูกิได้มาลงกับ Kru Soi นะคะ ก็คือคอร์ส Write It Right ค่ะ จริงๆค่ะยูกิเป็นคนที่ไม่เก่ง writing เลยค่ะ ก็เป็นอีกสาเหตุว่าทำไมยูกิถึงไม่อยากมารอบ2นะคะ แต่พอยูกิได้มาเรียนกับ Kru Soi ใช่ไหมคะยูกิกลับมองว่าการเขียนนะคะเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ยากกับเหมือนที่ยูกิคิดนะคะ เพราะว่าพี่สร้อยไม่ได้สอนแบบต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเดียวค่ะ แต่พี่เขาจะมีการสอนให้เราคิดแบบเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะว่าแบบ paragraph แรกเราควรใส่อะไรควรมีเทคนิคควรมีการแบบดึงใจผู้อ่านยังไงให้เขาแบบสนใจในงานเขียนของเราค่ะ ซึ่งยูกิมองว่าแบบวิธีการที่พี่สร้อยสอนนะคะมัน work มากๆค่ะ ซึ่งพอนอกจากวิธีการสอนที่จะ work นะคะยูกิกลับมีความประทับใจที่มีต่อคอร์สนี้มากๆนั่นก็คือ ด้วยความที่ยูกิค่ะลงเป็นคอร์สวิดีโอใช่ไหมคะแต่ยูกิรู้สึกว่าแบบพี่ๆดูแลยูกิดีจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลายูกิส่งงานเขียนอะไรไปไม่ว่าจะส่งกี่งานส่งกี่โมงนะคะพี่เขาก็จะตรวจให้แต่เวลาตรวจนะคะเขาจะไม่ใช่แค่แบบตรวจแค่เช็คแค่ grammar ของยูกิอะค่ะแต่เขาจะแบบคอมเมนต์ยาวมากแล้วก็แบบให้แบบ feedback แบบยาวจริงๆค่ะว่าแบบยูกิมีข้อปกผิดพลาดตรงไหนบ้าง grammar เป็นยังไงการเขียนหรือภาษาของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยูกิชอบตรงที่เขาจะมีการชมเราก่อนนะคะว่าแบบเออยูกิเขียนโอเคนะ แต่ว่าควรแก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ทำให้ยูกิได้รู้ว่าเออเราแบบไม่ค่อยเก่งตรงนี้แล้วเราควรแบบไปเน้นย้ำตรงนี้ให้มันแม่นขึ้นทำให้ essay ของยูกิแบบอ่านง่าย แล้วก็ grammar ถูกต้องมากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรียนคอร์ส writing จบนะคะ ก็จะเข้าสู่ process ของการสอบข้อเขียนของคณะ BALAC ค่ะ จะบอกว่ายูกิก็มีความตื่นเต้นแล้วก็กดดันนะคะ ถึงแม้ว่าข้อสอบในปีนี้นะคะ ทาง BALAC จะอนุญาตให้เราทำข้อสอบที่บ้านได้ค่ะ โดย BALAC นะคะจะส่งข้อสอบมาทางอีเมล แล้วก็ให้เราทำประมาณ 2-3 วันค่ะ ในปีนี้นะคะจะมีโจทย์ประมาณ 5 ข้อค่ะ แล้วก็ให้เราเลือก 1 ข้อทำข้อไหนก็ได้ค่ะ โดยข้อเขียนในปีนี้จะเกี่ยวกับ AI Netflix ชนชั้นของอาหาร การยกระดับวัฒนธรรมไทย แล้วก็นักเขียนค่ะ ซึ่ง 5 ข้อนี้ก็ถือว่าหินพอสมควร แล้วก็ยูกิรู้สึกว่าแบบไม่ได้ถนัดแบบทางใดทางหนึ่งจริงๆอะค่ะ จะบอกว่าการทำข้อเขียนนะคะ ในเมื่อเราได้เวลามาค่ะ ถึงแม้จะแบบ 2 วันแต่ก็อย่าประมาทนะคะ ให้เราคิดซะว่าแบบเออเราก็แข่งกับเวลาอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่อยากให้กดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เราสามารถแบบค้นคว้าอะไรได้หมดเลย คือเลือกข้อที่เรามั่นใจมากที่สุด เลือกข้อที่เรารู้สึกว่าแบบพอเราเข้าไปตอบคำถามพวกนี้เกี่ยวกับข้อเขียนของเราในห้องสอบอะค่ะ เราจะไม่ตายไหมค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอบเข้า BALAC นะคะ ก็คือ Interview นั่นเองค่ะจะบอกว่ายูกิได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของ Interview BALAC ว่าเป็นคณะที่สามโหดมาก ซึ่งไม่เถียงเลยค่ะว่าโหดจริงๆคำถามที่เขาถามก็จะเป็นสิ่งที่แบบเราไม่คาดคิดมาก่อน แล้วก็ใช้ความรู้รอบตัวและใช้ความรู้ของที่เกี่ยวกับคณะก็พอสมควรเลย แต่พอมารอบ2ยูกิก็รู้สึกว่าความตึงมันลดลงอะค่ะ อาจารย์ก็ดู friendly ขึ้น แล้วก็แบบคำถามก็ไม่ได้ยากเหมือนรอบแรกขนาดนั้นแล้วค่ะ แต่สำหรับยูกิอะค่ะรู้สึกว่า Interview แบบมันมีผลมากๆนะคะ โดยรอบนี้นะคะคิดเป็น 80% แล้วก็ข้อเขียน 20%ค่ะ ซึ่งก็จะดีกว่าในรอบแรกที่คิดแบบเป็น 100%เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยูกิก็ได้มาลงเรียนคอร์ส Interview กับครูพี่สร้อยนะคะ เพราะว่าเราที่เรียนคอร์ส Writing มาก่อนก็รู้สึกว่าพี่เขาสอนดีเลย เราก็เลยแบบฝากความหวังไว้ที่คอร์ส Interview ด้วยเช่นกันค่ะ ตอนแรกยูกิก็ยอมรับว่ามีความกังวลพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบพอเรียนเป็นคลาสกลุ่มอะค่ะจะได้พูดได้มากน้อยแค่ไหนแล้วพี่ๆจะดูแลเราได้ทั่วถึงไหมอะไรเงี้ยค่ะ และบวกกับการที่แบบยูกิยังไม่ค่อยมั่นใจในการพูดต่อหน้าคนเยอะๆค่ะ และเราก็กังวลที่ว่าแบบเป็นเพื่อนที่อยู่ในคลาสก็เป็นเพื่อนที่เราแบบไม่รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนจริงๆก็กลับมองว่าแบบมันสนุกแล้วก็แบบได้ความรู้เยอะจริงๆค่ะ คือยูกิแบบประทับใจตรงที่พี่จำชื่อทุกคนได้หมดเลยจำได้ยัน detail จำได้แบบรายละเอียดเล็กๆค่ะที่เราอาจจะไม่รู้ค่ะ แล้วยูกิชอบที่พี่เขาดึงความเป็นตัวเองของเราออกมามากๆค่ะ เหมือนที่สโลแกนที่พี่เขาบอกว่าแบบ be the best version of yourself อะค่ะยูกิก็เลยรู้สึกว่ายูกิได้แบบ improve เรื่องของการ introduce myself ว่าแบบยูกิควรแนะนำตัวยังไงให้ดูเด่นดูแบบมัดใจกรรมการอะไรเงี้ยค่ะ แล้วยูกิชอบที่พี่เขาแบบให้ feedback แบบจัดเต็มมากของแต่ละคนนะคะแบบไม่ได้เกี่ยงเวลาเลยแบบเอ้ยคนนี้ต้อง5นาที10นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับการที่ในคลาสกับเพื่อนๆแบบน่ารักมากแบบไม่ว่ายูกิจะตอบอะไรหรือใครจะตอบแล้วก็จะแบบจะปรบมือกันให้ตลอดค่ะเหมือนให้กำลังใจว่าแบบเออเราไม่ใช่แค่ยูกิคนเดียวที่แบบต้องมาสู้ในรอบสองค่ะทำให้ยูกิมีกำลังใจในการเรียนแล้วก็แบบรู้สึก enjoy กับทุกๆคลาสที่ได้ลงเลยค่ะ สำหรับวิธีการ heal ใจนะคะ นั่นก็คือแบบการพูดคุยกับพ่อแม่นั่นเองค่ะยูกิมองว่ายูกิเป็นคนหนึ่งที่แบบคิดมากค่ะ และยูกิเชื่อว่าแบบเพื่อนๆหลายคนหรือว่าน้องๆหลายคนก็คงจะเป็นใช่ไหมคะแบบพอเราแบบไม่กล้าพูดให้คนอื่นฟังใช่ไหมคะยูกิก็เลยใช้วิธีการที่แบบพูดกับคนรอบตัวเราก่อนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนที่เราสนิทใจค่ะว่าแบบเรารู้สึกยังไงเราผิดหวังในตัวเองยังไง เรากลัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแล้วยูกิก็ได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้กำลังใจจากพ่อแม่ค่อนข้างมากพอสมควรนะคะแล้วก็พยายามแบบพาตัวเองออกไปข้างนอกค่ะอย่าหมกมุ่นแต่ในที่บ้านนะคะเพราะบางทีเราอาจจะมีภาพจำเวลาแบบเรานั่งติวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้คุยกับคนเยอะๆแล้วก็ออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างค่ะทำให้เราแบบสมองปลอดโปร่งแล้วก็พร้อมในการสู้ในรอบต่อไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรียนคอร์ส Interview จบนะคะยูกิรู้สึกได้เลยว่าแบบยูกิพูดได้ดีขึ้นมากๆเพราะว่าพี่เขาอะค่ะก็แบบบอกยูกิตั้งแต่แรกๆเลยว่าแบบเอ้ยพี่เห็นว่าแบบยูกิพูดเร็วนะพูดไม่ชัดหรือว่าพูดเร็วเกินไปพูดแบบเหมือนไม่ได้หายใจอะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบยูกิก็อาจจะตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าแบบหนู take time ได้เลยนะแบบหนูค่อยๆพูดแล้วก็พยายามแบบปรับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็พี่เขาก็จะแบบมีข้อที่ชมยูกิด้วยนะคะว่าแบบเอ้ยไอเดียตรงนี้ดีแล้วนะดีแล้วนะพยายาม keep ตรงนี้ไว้ค่ะทำให้ยูกิสามารถ balance ข้อดีของยูกิแล้วก็ข้อเสียที่กำลังพัฒนาอยู่ค่ะมาแบบอยู่เจอกันที่จุดสมดุลได้ค่ะ ในการที่ยูกิเตรียมตัวในการ interview รอบนี้นะคะ ก็คือแบบใช้ชีตของพี่ๆเลยค่ะว่าพี่เขาแบบไฮไลท์คำตรงไหนบ้างพี่เขาแบบเน้นตรงไหนบ้างข่าวไหนที่พี่เขาพยายามพูดให้เราฟังก็จะยูกิก็จะพยายามแบบมาสรุปข่าวนั้นอีกรอบแล้วก็พยายามวิเคราะห์ข่าวพวกนี้ค่ะว่าแบบสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งอื่นที่ยูกิฝึกนะคะ ก็ยูกิใช้สิ่งที่เรียกว่า consistency ค่ะ หรือว่าการฝึกฝนให้แบบสม่ำเสมอค่ะยูกิใช้วิธีที่แบบก็ทำทุกวันทุกวันทำทีละน้อยทีละน้อยค่ะแต่ว่ายูกิก็แบบจะพยายามแบบอ่านสิ่งที่ยูกิรู้สึกว่าเออมันจำเป็นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เว็บไซต์ที่ยูกิใช้ก็ไม่ว่าจะเป็น The Mirror Thailand The Matter Co Standard Co พวกนี้ค่ะ คือพวกนี้จะไม่ใช่แบบข่าวแบบ100%จะเหมือนเป็น ข่าวที่ใส่ความข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อคิดที่ได้จากข่าวอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเข้าใจในมุมมองอื่นมากขึ้นนะคะ ในส่วนของ mock interview นะคะยูกิจะบอกว่ายูกิชอบ session นี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ยูกิแบบผ่านสัมภาษณ์ไปได้นะคะ คือสถานการณ์ที่พี่เขาแบบจำลองให้ยูกิค่ะมันค่อนข้างแบบเหมือนในตอนที่สอบจริงมากๆเลยค่ะ โดยแบบยูกิค่ะแต่ที่ยูกิรู้สึกว่าแบบจะกดดันจะแบบตื่นเต้นนะคะยูกิกลับรู้สึกว่าเหมือนมาเมาๆจอยๆกับพี่ๆเขามากกว่าว่าแบบเออหนูคิดอย่างนี้นะคะ แบบเอ้ยพี่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางคำถามค่ะยูกิก็สามารถแบบ adapt ใช้ในการตอนสัมภาษณ์ได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแบบความรู้ที่เราแบบตอนนี้ตอบไปแล้วพี่เขาชอบไอเดียนี้ยูกิก็เอาไปเสริมในการสัมภาษณ์จริงทำให้กรรมการแบบบางทีเขาก็แบบเหมือนแบบเฮ้ยต้องลุกขึ้นมาดูแบบเฮ้ยเธอพูดอะไรไปเมื่อกี้แบบน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบยูกิชอบมากๆค่ะ เพราะว่าแบบมันช่วยให้ยูกิแบบมีความมั่นใจขึ้นจริงๆ เพราะว่าพี่เขาก็ได้ชมว่าแบบไอเดียของหนูอะดีนะ แล้วก็ข้อผิดพลาดที่พี่เคยบอกหนูไปหนูก็ไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองค่ะ และอีกอย่างที่ยูกิชอบคือพี่เขาแบบถามไถ่ถึงยูกิแล้วเขาแบบห่วงยูกิจริงๆว่าแบบหนูโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมแบบหนูเป็นยังไงบ้างตอนนี้แบบหนูมั่นใจขึ้นหรือยังพี่ๆแบบช่วยหนูโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะทำให้ยูกิไม่รู้สึกว่าแบบยูกิโดดเดี่ยวเท่าไหร่ค่ะรู้สึกแบบเออมีพี่ๆคอยแบบช่วยยูกิตลอดเลย แล้วก็ประสบการณ์ของ PGS ที่ยูกิไปสอบนะคะ จากคนที่แบบไม่ได้เตรียมอะไรมากค่ะ ก็เราก็สั่งออนไลน์แล้วเขาก็ถามยูกิว่า Digital Global Economy คืออะไร แล้วยูกิก็แบบช็อตเลยค่ะแบบมันคืออะไรอะแต่เหมือนยูกินึกได้ว่าในคลาสเรียนนะคะ พี่ๆเขาเคยสอนยูกิเรื่องเกี่ยวกับ globalization เรื่องแบบการ stay connected ของแบบ trade แล้วก็ economy อะค่ะอะไรเงี้ยก็พยายามแบบอธิบายไปเยอะๆค่ะเออหน้าตายิ้มแย้มแล้วก็เห็นความแบบแสดงถึงความสนใจในคณะค่ะ จนยูกิก็ไม่คิดว่ายูกิจะติดได้ค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าแบบความรู้ที่เราแบบเหมือนมีในหัวค่ะ มันมีอยู่แล้ว แล้วก็เราพยายามแบบใช้ความแบบมาคิดวิเคราะห์ค่ะ ถึงแม้ว่าคำตอบยูกิจะไม่ได้ถูก100%แต่ว่ายูกิก็โชว์ถึงความพยายามว่าแบบเออยูกิอยากจะตอบแล้วก็มีมุมมองอย่างนี้ต่ออย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผ่านมาได้ทั้งคู่ค่ะ แต่ก็เลือก BALAC อยู่ดีเพราะเราชอบ BALAC ค่ะ ในวันสอบจริงยูกิก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตื่นเต้นเท่าไหร่เลยค่ะ ต่างจากรอบแรกที่แบบเราลนแล้วก็เราแบบกระสับกระส่ายค่ะ กลายเป็นว่ายูกิแบบปล่อยจอยแล้วก็อะไรจะเกิดก็ให้เกิดเถอะค่ะ เพราะว่ายูกิก็เตรียมตัวมาแบบสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้าไปสัมจริงๆค่ะ มันให้บรรยากาศเหมือนตอนที่ mock interview เลยค่ะ ความ friendly ความแบบอาจารย์ชวนคุยอะค่ะ มันก็ประมาณแบบที่ยูกิได้เคย mock interview เลย แล้วก็เขาก็ถามแบบจาก SOP ที่แบบพี่ๆเขาเคยถามเกี่ยวกับประสบการณ์แลกเปลี่ยนของเรา ก็เป็นเรื่องที่ยูกิแบบตอบได้อยู่แล้วเพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวใช่ไหมคะแต่อีกคำถามที่ยูกิรู้สึกว่าแบบช็อกที่เขาถามก็คือ ในเมื่อแบบยูกิอยากเข้าไปทำงาน embassy ค่ะทำไมไม่ไปเข้า PGS ล่ะ คือเหมือนยูกิเคยโดนถามตอนแบบตอนเรียนในคอร์ส interview ด้วยค่ะว่าเนี่ยระวังแบบกรรมการถามนะแบบทำไมเข้า PGS แต่ยูกิก็เตรียมคำถามนี้ไว้แล้วว่าเฮ้ยเธอต้องถามฉันแน่ๆก็ยูกิก็ตอบเขาไปประมาณว่า คือรัฐศาสตร์หรือ PGS อะค่ะมันก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะแบบการเมืองการปกครองค่ะ แต่ของ BALAC ค่ะมันมีแบบ gender study มี anthropology ที่แบบอาจารย์สอนอะไรเงี้ยค่ะแบบหนูรู้สึกว่าแบบที่นี่แบบมันน่าเรียนนะคะหลักสูตรอะไรเงี้ยหนูชอบที่นี่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเราแบบเตรียมตัวดีแล้วก็เลยมีคำตอบที่ดีได้ค่ะ แล้วก็คำถามอื่นๆเขาก็ถามเกี่ยวกับคนช่วยคนที่ลี้ภัยพม่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็แบบตอบคำถามโดยใช้แบบ keyword แบบ humanities หรือว่าแบบพยายามมีความ empathy ม มากๆค่ะ ให้เขารู้สึกว่าแบบนี่เราเป็นเด็ก BALAC ที่แบบ open mind แล้วก็แบบมีจิตใจที่แบบดีอะไรเงี้ยสมกับเป็นเด็ก BALAC อะค่ะ โดย overall ก็รู้สึกว่าแบบยูกิทำได้ก็โอเคนะคะ แล้วก็คือ reaction จากตอนที่ยูกิสอบเสร็จรอบแรกคือแบบหน้าแบบเออติดติดติดไหมนะ แต่รอบนี้คือแบบ แม่หนูว่าแบบหนูยิ้มอะอาจารย์ดูแบบชอบหนูนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงวันประกาศผลนะคะยูกิจะบอกว่ายูกิแบบดีใจมากแบบร้องไห้เลยค่ะ <laughs> คือจะบอกว่าวันนั้นนะคะยูกิไปสอบข้อเขียนที่ BJM ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบคือตลกตรงที่ว่ายูกิก็บอกไปแล้วใช่ไหมยูกิแบบมั่นใจ แต่ว่าพอยูกิกลับมาที่บ้านก็คิดแบบเออมันไม่perfect แบบที่ยูกิคิดอะค่ะ ก็เลยนอยไปหลายวันเหมือนกันค่ะ จนผลสอบออกยูกิเลยรู้สึกแบบติดจริงเหรอติดจริงๆเหรอคือยูกิแบบติด BALAC แล้วรู้สึกว่าแบบร้องไห้แบบไปให้เพื่อนปลอบที่ธรรมศาสตร์เลยค่ะ แบบมันดีใจแบบดีใจมากจริงๆ จากคนที่แบบกดดันจากรอบหนึ่งแล้วก็มาถึงรอบสองได้ค่ะ พอติดแล้วก็แบบโล่งแบบโล่งมากจริงๆค่ะเหมือนยกเขาเรียกว่าอะไรอะภูเขาออกจากไหล่ นะคะก็แบบดีใจมากจริงๆค่ะรู้สึกแบบยูกิก็เลยทักไปหาพี่สร้อยกันเลยว่าพี่สร้อยแบบขอบคุณนะคะแบบที่ช่วยหนูแบบ <laughs> แล้วก็แบบเพิ่งมารู้ตัวว่าอ๋อ PGS ก็ติดเหรอแบบแล้วก็แบบก็ช็อกอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบโอเค แล้วก็แบบดีใจกับตัวเองมากจริงๆที่เราแบบผ่านถึงตรงนี้ได้แล้วยูกิก็เชื่อว่าแบบทุกคนก็อยากจะมีแบบประสบการณ์อย่างนี้ สอบติดแล้วนะทำได้แล้วนะอะไรค่ะ คือพ่อแม่ยูกิก็ยิ่งแบบดีใจมากเลยค่ะ แบบเขาก็ร้องไห้ให้ยูกิด้วยเหมือนกัน การพยายามคือ key สำคัญเลยค่ะ แล้วก็การฝึกฝนยูกิก็ขอบคุณพี่สร้อยพี่สอนมากจริงๆค่ะที่ช่วยให้ยูกิสอบติดในรอบนี้ได้นะคะ ขอบคุณจริงๆที่พี่เป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็แบบคอย support เด็กๆมาตลอดยูกิเชื่อว่าแบบถึงแม้พี่ๆจะแบบมีนักเรียนเยอะมากค่ะ แต่พี่แบบใส่ใจทุกคนจริงๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเด็กแบบหลายๆคนจริงๆค่ะ ก็อยากจะขอบคุณตรงนี้มากๆ แล้วก็ที่พี่ให้โอกาสยูกิมาพูดยูกิก็ไม่รู้ว่ายูกิจะพูดได้ดีพอไหมแต่ก็เป็นสิ่งที่ยูกิอยากจะแชร์อิงจากประสบการณ์ของยูกิเอง แล้วก็หวังว่าแบบจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้กำลังใจ แล้วก็ได้แนวทางในการสอบ BALAC มากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็รู้สึกตัดสินใจไม่ผิดที่มาโรงเรียนที่นี่จริงๆค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะเข้าคณะ BALAC นะคะก่อนเลยยูกิรู้สึกว่าการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่กรรมการจะสามารถเห็นได้ว่าแบบเรามีการเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความพร้อมในการมาเรียนคณะของเขามากแค่ไหนค่ะ แล้วก็แบบอย่าให้ทุกคนประมาทว่าแบบเราเก่งแล้วเราแบบทำได้อะไรเงี้ยทั้งที่แบบอาจจะไม่ได้ฝึกซ้อมมากพอเหมือนในเคสของยูกิที่พอซ้อมไม่พอแล้วก็แบบไปพลาดใน part ของลอตเตอรี่ที่เขาแบบจับ3คำแล้วก็พูด2คำอะค่ะ แล้วก็อ่านข่าวอ่านบทความเยอะที่ยูกิบอกค่ะ เป็นแหล่งไหนก็ได้ที่เราสนใจค่ะ อย่างเช่นยูกิเห็นแบบบางคนสนใจในเรื่องของแฟชั่น หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองค่ะ ก็ไปอ่านในเน้นๆให้แบบลึกเลยก็ได้ค่ะจะมีเรื่องไปพูดกับกรรมการแบบเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ เอาให้แบบเป็นตัวของตัวเองที่สุดเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอบรอบ2นะคะ ก็คือ SOP กับข้อเขียนค่ะ ไม่เหมือนรอบแรกที่แบบจะเน้นไปทาง lottery section นะคะ ก็คือยูกิอยากให้ทุกคนแบบอ่าน SOP ของตัวเองเยอะๆ แล้วก็แบบไฮไลท์คำศัพท์ที่แบบอาจกรรมการอาจจะถามได้ค่ะ ในส่วนของ written exam ก็พยายามแบบเก็งคำถามว่าแบบถ้าเราส่งข้อเขียนไปประมาณนี้เขาจะถามเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถ ใช้เป็นการตอบให้เขาได้ก็ใช้กับที่ยูกิแบบไป research ค่ะด้วยความที่ยูกิแบบก็อ่านข้อเขียนของตัวเองอีกรอบ แล้วก็แบบไปหาเรื่อง Netflix หาอะไรเพิ่มที่ยูกิแบบถนัดนะคะแล้วก็จนสามารถแบบมาวิเคราะห์กับคณะกรรมการได้ แล้วก็แบบตอบได้แบบชัดเจนเพราะว่าเราเตรียมตัวมาแล้วค่ะ ก็สิ่งที่สำคัญสิ่งสุดท้ายที่ยูกิอยากฝากก็คือ mental health นั่นเองค่ะรู้สึกว่าแบบการให้เวลากับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แม้ว่ามันจะแบบเสียเวลาก็ตามแต่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ พยายามแบบอยู่กับตัวเองแล้วก็แบบอยู่กับพ่อแม่ก็ได้ค่ะอย่างยูกิค่ะ ตอนแรกก็แยกห้องกับพ่อแม่ค่ะ แต่พอยูกิแบบไม่ติดยูกิรู้สึกแบบมันเหงา มันโดดเดี่ยวก็แบบย้ายมานอนกับพ่อแม่แทนให้เรารู้สึกว่าแบบมีเขามีอุ่นใจที่เรามีเขาอยู่อะค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากว่ายูกิเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ถ้าแบบทุกคนมี passion กับคณะที่แบบทุกคนอยากจะเข้า คือยูกิรู้สึกว่าในเมื่อแบบเรามีความฝันแล้วค่ะ เรารู้แล้วว่าเราอยากเรียนคณะอะไร go for it เลยรู้สึกว่าแบบอยากเรียนอะไรก็เรียนเลยค่ะ แล้วก็ยูกิเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน ถ้าทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็แบบพยายามกับมันมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถทักยูกิมาทาง IG นี้ได้เลยนะคะยูกิยินดีตอบมากๆเลยเพราะยูกิแบบเข้าใจจริงๆว่าแบบ process การสอบเข้าค่ะมันเป็นอะไรที่ทรมานแล้วก็เราแบบจะอยากได้คนที่แบบคุยแล้วก็ปรึกษาด้วยได้อะไรเงี้ยค่ะก็ยูกิจะเป็นคนหนึ่งที่ยินดีมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้แบบให้แบบเห็นทุกคนมาเป็นรุ่นน้องของยูกิต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้บ๊ายบาย